สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อย่างที่พี่พรีนบอกไปว่าวันนี้เรายังคงอยู่กับพี่หมีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ใครนะคะที่อยากจะเป็นแบทแมนซูเปอร์แมนฟังทางนี้เลยนะคะ คือจะบอกว่าพวกแอนิเมชันหรือว่าเอ่อเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยนะคะทำให้คนเราธรรมดากลายเป็นยอดมนุษย์ในทีวีได้เลย
<laughs> ทำไมอะ อ๋อ ใช่แล้วใช่แล้วนะครับด้วยเทคนิคต่างๆอะไรๆที่เราคิดว่ามันไม่สามารถเป็นจริงได้
ค่ะ
ก็สามารถเนรมิตขึ้นมาให้แบบว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอ
เป็นไปได้ไงวะ ค่ะ ในวันนี้นะคะพี่หมีจะพาเราไปที่สาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราค่ะ
ใช่ครับพี่หมียังคงอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาและก็นำเรื่องราวดีๆรวมถึงข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเผื่อว่าจะเป็นคณะที่ใช่สาขาที่โดนใจของน้องๆ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ จะเป็นคณะในอนาคตของน้องๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยกับช่วง Open House on Air
Open House on Air
ต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่วง Open House on Air ครับ วันนี้พี่มีพาพวกเรามาอยู่ด้วยกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแหมมาถึงอยุธยาแล้วแต่พี่มียังไม่ทันได้ไปไหว้พระยังไม่ทันได้กินโรตีสายไหมเลยครับน้องๆอืมเอาเป็นว่าเรื่องกินเนี่ยเราไว้ว่ากันทีหลังแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้พี่มีพาพวกเรามาอยู่ด้วยกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์พระนครศรีอยุธยาหันตราครับผม พี่มีจะพาพวกเรามา Open House on Air ในคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับผม วันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียว่าจะมีความน่าสนใจและความแตกต่างความพิเศษจากที่อื่นยังไงกันบ้างครับ ขอโทษนะครับ นี่ใช่พี่เนเน่หรือเปล่าครับ อ๋อ คนนี้แหละครับพี่เนเน่ ไม่ใช่รู้จักพี่เนเน่ไหมครับ ไหนอยู่ไหนครับพี่เนเน่ ทางนู้นน่ะเหรอครับ คนนั้นน่ะเหรอครับพี่เนเน่ พี่เนเน่นี่แหละครับน้องๆที่จะพาพวกเราไปดูในส่วนของสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียว่าจะมีความน่าสนใจขนาดไหน ได้ติดตามกันเลยครับ ไปเลยครับ
ติดตามกันเลยค่ะ
พี่เนเน่คือเป็นการวาดรูปโดยการใช้จุด
ใช่เป็นการจุด
เพื่อถมไม่เต็ม
ใช่แล้ว
ต้องใช้ความอดทนสูงมากครับน้อง
มาก
ๆดูแบบว่าทรหดจริงๆ เจออาจารย์พอดีเลยอาจารย์สวัสดีครับ
ๆอ่าพี่มีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คืออาจารย์วราพรหรืออาจารย์แพรวนะฮะเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชา
อ่า
Art Design เนี่ยค่ะ
ครับผมอาจารย์เชิญตรงกลางเลยครับอาจารย์แพรวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ อยากจะให้อาจารย์เล่าให้น้องๆทางบ้านฟังหน่อยครับว่าวิชา Art Design เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ วิชา Art Design เนี่ยนะคะ เป็นวิชาการออกแบบเพื่อศิลปะค่ะ
อืม
ก็คือศาสตร์ที่เราเรียนนี่คือจะวาดเกี่ยวกับจุดเส้น
ครับ
แล้วก็ระนาบค่ะ แล้วก็รูปร่าง รูปทรง
ครับผม
เพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาในการวาดเกี่ยวกับ ทรี ดี ทู ดี ในทางด้านมัลติมีเดียของเราค่ะ
อืม
เพราะว่าทางมัลติมีเดียของเรานี่ก็จะใช้ในการวาด
อืม
storyboard
อืม
ค่ะ เพื่อไปพัฒนาในการทำแอนิเมชัน นอกจากจะใช้เส้นแล้วนะคะ เราก็ต้อง
อืม
เรียนรู้ทางด้านการจัดองค์ประกอบศิลป์การลงสีเพื่อที่จะไปทำงานกราฟิก
อืม ครับ อื
ต่อไปค่ะ
มต้องสามารถสร้างงานกราฟิกได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าอันนี้เป็นวิชาที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนเทคโนโลยีมัลติมีเดียเลยนะครับขอบคุณอาจารย์แพรมากครับ
ใช่
ครับอ่าพี่มีนอกจากเราเรียนวิชาวาดภาพแล้วเนี่ยเราต้องเรียนวิชาถ่ายภาพด้วยนะเดี๋ยวเน่ๆเนี่ยจะพาพี่มีไปดูห้องถ่ายภาพนะจ๊ะ
อืม อ๋อครับ อ๋อแสดงว่าต้องทั้งวาดภาพเป็นแล้วก็ต้องถ่ายภาพเป็นด้วย
ใช่แล้ว
โอเคนำทางไปเลยครับ
ไปกันเลย
ห้องเรียนถ่ายภาพจะเป็นยังไงนะเออน้องๆครับดูสิครับพี่เนเน่เนี่ยบอกว่าจะพามาดูห้องสตูดิโอที่ใช้เรียนถ่ายรูปเรียนถ่ายภาพนะครับแต่ว่าเผลอแป๊บเดียวเข้าไปถ่ายรูปเองซะละเดี๋ยวไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่าครับไม่รู้ถ่ายรูปเอาไปทำอะไรยังไงเนี่ยพี่เนเน่ครับทำอะไรอยู่เนี่ยไหนบอกจะพามาทัวร์ดูห้องถ่ายภาพไงครับ
ก็เห็นกล้องไม่ได้
เห็นกล้องไม่ได้ต้องกระโดดเข้ามาอยู่ในกล้อง
ต้องเข้ากล้อง ใช่
อ๋อไม่ได้กลัวกล้องใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นสู้กล้อง
อ๋อแล้ว อ๋อแล้วกลัวอะไรครับกลัวการเข้าวัดการเข้าวัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะมีบ้าง
<laughs> อ่าแล้วนี้คือยังไงครับในห้องมีอะไรบ้างหรือว่ามีแค่โซนถ่ายภาพตรงนี้
ก็มีอีกก็มีโซนวิดีโอ
มีอีก อ๋อ
อาจจะเป็นเป็นงาน stop motion ของที่เอ่อเทอมที่แล้วเขาทำไว้นะ
อืมคือมีทั้งโซนถ่ายภาพนิ่งแล้วก็มีทำ stop stop motion กันด้วย
ใช
สุดยอด่มากเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่านอกจากโซนถ่ายภาพนิ่งที่พี่เนเน่แหมเมื่อกี้กดชัตเตอร์ไปแบบว่าร้อยกว่ารูปแล้วเนี่ยนะครับยังจะมีโซนอื่นๆที่น่าสนใจตรงไหนอีกเดี๋ยวพี่เนเน่พาเราไปเลย
ไปดูกันเลย
ไปครับอันนี้สุดท้ายกระต่ายบอกว่าเป็นเพื่อนของตาแล้วอะไรเนี่ยกระต่ายกับทานุกิตีกัน <laughs> เรื่องเรื่องแบบว่าเรื่องแบบว่าสุดยอดมากกระต่ายกับทานุกิทะเลาะกันอะไรเงี้ยครับ
ก็เป็นเรื่องของเขาอ่าและเนี่ยมันก็คือ
เออ
storyboard
ครับ
ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญมากสำคัญจริงๆ
อืม
ซึ่งในการทำแอนิเมชันเนี่ยก็ต้องมีอย่างแรกเลยก็คือ storyboard ซึ่งมันเป็น
ครับ
ส่วนรวมของโครงเรื่อง
แล้วมีอย่างอื่นอยู่ในห้องนี้อีกหรือเปล่าครับพี่เน่
ก็หลังจากที่จากที่บอกไปนะครับ storyboard แล้วก็จะมีเป็นวิดีโอทางด้านนู้น
อ่า
ซึ่งเป็นผลงานออกมาแล้ว อันนี้เป็นโครงเรื่อง อันนั้นเป็นผลงาน
อ๋อคือจะเอาอันนี้เนี่ยไปทำเป็นผลงานเป็นวิดีโอนู้นต่อเป็นวิดีโอแบบไหนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ใช่ ใช่แล้ว ดูกันเลย
จากการวาด storyboard แล้วก็ต้องมาสู่การทำออกมาเป็นวิดีโอเดี๋ยวเรามาถามพี่ๆกลุ่มนี้กันครับน้องๆว่าเขามีการสร้างสรรค์ผลงานออกมาด้วยวิธีการอะไรยังไงอะแนะนำตัวแล้วก็เล่าเรื่องผลงานของเราให้น้องๆฟังหน่อยครับ
ครับพี่ชื่อนายสิทธิชัยแข็งแรงนะครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียครับ
อืม
ก่อนที่จะมาเป็นผลงานทางด้านวิดีโอเราก็จะมีการถ่ายภาพมาก่อนนะฮะก็จะมีการปั้นโมเดลปั้นฉากวาดฉากต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายภาพออกมาแล้วนำมาเป็นเรื่องราวนะครับผม
อืม อ๋อ ต้องบอกน้องๆว่าจริงๆแล้ววิดีโอเนี่ยมันมีการถ่ายภาพวิดีโอเลยแต่ว่าเทคนิคที่พี่ๆใช้เรียกว่าอะไรฮะ
อ่าเป็นการทำ
การทำอะไรฮะ
stop motion ครับจะ
stop motion อืม
ใช่ครับจะเป็นการถ่ายภาพทีละภาพแล้วก็นำมาเรียงต่อกันครับผม
อืม อ๋อเป็นการถ่ายภาพทีละภาพซึ่งพื้นฐานก็เหมือนการทำวิดีโอจริงๆนี่แหละใช่ไหมแต่ว่าเป็นการมาถ่ายภาพนิ่งทีละภาพแล้วก็เอามาร้อยต่อกันให้เป็นวิดีโอ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้น้องๆดูผลงานของกลุ่มพี่ตะเลยนะครับว่าจะออกมาน่าดูขนาดไหนกับ stop motion เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
อ่า War not have the page ครับ
แปลว่าอะไรฮะ
อ่าแปลว่าอ่าอ่าความสงบไม่ได้มาจากสงครามนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆอ่ะลองดูผลงานของพี่ตะเลยครับ น้องๆครับวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพี่เนเน่ก็พาเราไปดูในหลากหลายวิชาของเอ่อสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียไปแล้วถือว่าได้เห็นหลายห้องเลยนะครับและตอนนี้พี่มีก็ได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของบัณฑิตผู้ยิ่งใหญ่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับที่จะมาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับพวกเราเพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวพี่เนเน่จะไปด้วยกันไหมครับ
ใช่ เออเดี๋ยวเนเน่ไปรออยู่ที่ห้องเสียงดีกว่า
อ๋อจะไปรอที่ห้องถัดไปอีกใช่ไหม
ใช่มีอีกหนึ่งห้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่มีขอตัวพาน้องๆทางบ้านไปหาความรู้เพิ่มอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับพี่เนเน่
ค่ะ บ๊ายบาย
น้องๆตามมาเลยครับ น้องๆครับและตอนนี้พี่มีก็นั่งอยู่กับบุคคลที่บอกเอาไว้ตอนแรกก่อนที่จะมาตรงนี้นะครับว่าเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพี่ๆบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยนี้นั่นก็คือท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิและรวมถึงท่านคณบดีของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยครับสวัสดีทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้อาจารย์เล่าถึงที่มาที่ไปของการเกิดขึ้นของมหาวิทยาลัยแห่งนี้หน่อยครับ
ครับขอบคุณครับก่อนอื่นขอเรียนน้องๆผู้ชมรายการทุกว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินั้นได้รับการสถาปนาเมื่อเดือนมกราคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ ถ้าถามว่า สถาปนามาถึงขณะนี้ก็ สิบเอ็ด ปี แต่ความเป็นจริงแล้วราชมงคลสุวรรณภูมินั้นเกิดจากการรวมตัวของวิทยาเขตต่างๆของสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ
อืม
ก็ขอเรียนว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่ มีพระราชบัญญัติที่เน้นในเรื่องของการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ทางด้านวิชาชีพและก็เทคโนโลยี
อืม
คือเรียนจบจากราชมงคลแล้วเนี่ยสามารถเอาไปประกอบอาชีพแล้วก็เอาเทคโนโลยีไปใช้ในการดำเนินการในการทำงานถึงแม้จะไปทำงานสถานประกอบการเขาก็มีวิชาชีพติดตัวแล้วก็รู้จักใช้เทคโนโลยีเพื่อการทำงาน
ครับผมมาในส่วนของท่านคณบดีของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันบ้างนะครับน้องๆอยากจะทราบครับอาจารย์ว่าบัณฑิตที่จบจากที่นี่เนี่ยจะมีลักษณะที่โดดเด่นหรือว่ามีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับอาจารย์
ครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิเฉพาะคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ทั้งสามหลักสูตรคือหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์หลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศหลักสูตรมัลติมีเดียเนี่ยนอกจากใบปริญญาแล้วเนี่ยสิ่งที่ติดตัวเขาไปคือใบรับรองทางวิชาชีพซึ่งเรากำลังทำงานร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพในการ พัฒนาทักษะความรู้ความสามารถจนสามารถให้เด็กเนี่ยนักศึกษาเนี่ยสอบ
ครับ
ใบรับรองได้ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยสามารถที่จะสอบใบรับรองระดับสากลทางคอมพิวเตอร์
อืมครับ
ก็คือเป็นมาตรฐานอันหนึ่งพูดง่ายๆว่าปริญญาคู่กับ certificate ทางด้านวิชาชีพนี่คือสิ่งลักษณะเด่นของเรา
ครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่เราได้รับฟังวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของทั้งจากท่านอธิการบดีและท่านคณบดีเนี่ยนะครับก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าที่นี่เนี่ยน่าเรียนมากจริงๆเลยแหละครับสำหรับช่วงต่อไปเนี่ยนะครับพี่มี ติดพี่เนเน่ไว้ครับจำได้หรือเปล่าพี่เนเน่เนี่ยรอเราอยู่ที่ห้องเสียงสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีและท่านคณบดีมากนะครับที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับพี่มีแล้วก็น้องๆทางบ้านขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราได้
ครับ เข้าสู่รายการ Club เอ็ม เอ็ม ที นะครับ กับกระผม ดีเจเนเน่ครับ
ผมบาเบียเบี้ยวทุกงานนะครับ
รายการ Club เอ็ม เอ็ม ที จะอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกวัน
เป็นไงบ้างครับพี่เนเน่จัดรายการดูเมื่อสักครู่นี้แบบว่าพลิ้วพอสมควรเลยนะ
ก็ประมาณหนึ่ง
โอ้โห ใช้ได้เลยน้องๆครับวันนี้เนี่ยเราได้ไปดูหลายห้องเลยนะครับของสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียอันนี้นะครับก็ถือว่าตอนนี้เราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์สรชัยซึ่งเป็นประธานของหลักสูตรนี้เลยมาพูดคุยกับเรานะครับสวัสดีอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
อยากจะทราบถึงที่มาที่ไปของหลักสูตรนี้ครับอาจารย์ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อืม อ่าจริงๆหลักสูตรเทคโนโลยีมัลติมีเดียเนี่ยอ่าเราเน้นพัฒนาบัณฑิตนะครับ
อืม ครับ
ไปสู่เขาเรียกว่าอุตสาหกรรม digital content
อืม
หรือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เน้นการพัฒนาเนื้อหาผ่านสื่อดิจิตอลสมัยใหม่นะครับ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนเนี่ยเราก็จะเน้นอ่าทางด้านเทคโนโลยีผนวกกับอ่าความสามารถในการถ่ายทอดเนื้อหา นะครับผ่านสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อภาพ สื่อเสียง สื่อภาพเคลื่อนไหวนะครับแอนิเมชันต่างๆ
ครับผม อืมสุดยอดมากครับ ก็ถือว่าน้องๆ คนไหนที่ชอบในเรื่องของความสร้างสรรค์ ชอบในเรื่องของสื่อเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ กับสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย ในคณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุรชัยและขอบคุณพี่เนเน่มากเลยนะครับ
ใช่ ครับ
ขอบคุณครับน้องๆครับสำหรับ
ครับ
Open House on Air ครั้งต่อไป เราจะไปลุยกันที่คณะไหน มหาวิทยาลัยใดติดตามให้ได้ใน Open House on Air ครับ บ๊ายบาย
ได้ความรู้กันแล้วในสาขาวิทยาศาสตร์ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับน้องๆ เพราะช่วงหน้าวิชาเคมี ยังรอน้องๆอยู่ในช่วงห้องเรียนออนแอร์กับอาจารย์ปาริชัดแล้วพบกันครับ